เฮ้ย สองพันห้าร้อยยี่สิบ เข้าต่ออีก เจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้โหเฮ้ย ชิบหายแล้วเข้า เก้าหมื่นหก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบ คำเตือน กล่าวทักทายเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ พิคเนตนำโชคอีกแล้วนะครับผมมากันในโหมดเทอร์โบนะครับผมทุน <laughs> ฮ่าฮ่านะครับผมโอ้โหเลขนำโชคของช่องแน่นอนเราอยู่กับช่องมีกันนะครับผมวันนี้ bet ที่สี่สิบนะครับผม bet แบบดุดุเถื่อนๆไปเลยนะครับผม เริ่มกันเลยนะครับผมจังหวะนี้ เข้ามาสิบแปดบาท เข้ามาสวยๆหกสิบสี่บาท ต่ออย่างนี้อีกห้าร้อยสิบหก combo ต่ออีกสามสิบหกบาทสวยงามแป๊บเดียวขึ้นพันนะครับผมโอ้โห เปลี่ยน bet กันเลยไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม bet แบบดุๆไปเลยนะ ไหลเข้ามาไหลเข้ามา ไหลเข้าไปครับผมมาอีกหกร้อยสี่สิบบาท สวยงามครับผมต่ออีกเก้าสิบบาทโอ้โหต่ออีกพันห้านะ ไหลต่ออีกเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้โหสวยงามอย่างนี้ big win ไป สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเลยทีเดียว เปลี่ยน bet นะครับผมไปที่สองร้อยนะ แล้วก็หมุนกันไปนะครับผม เข้ามาแล้วครับผมแปดสิบบาท ต่ออีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม combo เข้าไปต่ออีก <laughs> สองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทมาอีกสี่ร้อยนะครับผมสวยงามนะ แหม ขึ้น ห้าพัน เลยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยน bet ไปที่สี่ร้อยเลยครับผมจังหวะนี้ หมุนไปที <laughs> เรียบร้อยเข้า scatter กันเลยครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผม เปิดเข้ามาที่สี่ร้อยแปดสิบนะครับผมลงมาอย่างนี้สองร้อยสี่สิบต่อด้วย K ครับผม พร้อม Y คูณหกเข้าไปอีก สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสวยงามจริงๆครับผมอะไรก็ฉุดเขาไม่อยู่แล้วครับผมชั่วโมงนี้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 ผมมาอีกห้าร้อยสี่สิบ ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ยโอ้โหมา เฉียดไปนิดเดียวนึกว่า scatter จะเข้านะครับผม มาอย่างนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับผมสวยงามทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท โอ้โห สุดยอดจริงๆ เฮ้ย สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับผมจังหวะนี้ เข้าต่ออีก เจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้โห เฮ้ย ชิบหายแล้วเข้า เก้าหมื่นหกพัน บาท สวยงามครับผม คอมโบต่ออีก พันสองร้อย โอ้โห จังหวะนี้ หนึ่งแสนสี่ร้อยสี่สิบ บาท ไอ้บ้า เอ้ย โอ้โห สุดยอด โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย เข้าต่ออีก ร้อยยี่สิบ อื้อหือ ต่ออีก เท่าไหร่ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบ สุดยอดครับผม โอ้โห เรียบร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท โอ้โห จบกันไปที่ ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบ บาท โอ้โห บ้าไปแล้วนะผม เข้ามาดอกเดียว หนึ่งแสนเลยนะ โอ้โห แหม จบสวยๆครับผมวันนี้นะครับผมบอกแล้ว ห้าห้า มันเลขนำโชคนะฮะ วันนี้ก็ขอฝาก กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่องมีกันด้วยนะครับผม มีใจแล้วก็อย่าลืมมีกันนะครับผม ช่างสถาปัตย์เขาชอบต่อเติม แต่ว่าผมขอตัวไปเติมต่อ สวัสดีครับ